พื้นที่หน้าบริเวณภัตตาคารพงหลียังคงถูกรถตู้เป็นจำนวนมากใช้เป็นที่จอดเพื่อรอรับผู้โดยสารถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีการทดลองบังคับห้ามไม่ให้รถตู้จอดบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ตาม ซึ่งนายโอภาส กัตพงศ์คนขายตั๋วรถตู้จากอนุสาวรีย์ไปปราจีนบุรีให้เหตุผลที่ยังไม่ย้ายรถตู้ไปที่สถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันว่าวินรถตู้ส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะย้ายเนื่องจากการเดินทางไม่สะดวกและไกลจากที่เดิม นอกจากนี้นายโอภาสยังเป็นห่วงด้วยว่าผู้โดยสารจะลดลงเนื่องจากไม่ได้รับความสะดวกสบายในการรอรถตู้เหมือนเช่นเคย
คือเอาง่ายๆก็เหมือนความสะดวกของลูกค้า ถ้าตอนตรงไหนเราสามารถนั่งรอรถสะดวกหรือขึ้นรถสะดวก เป็นเราเราก็ต้องไป ถ้ามาอย่างนี้คือเรามา นั่งรอนานบางทีเรียกมาแล้วรถติดไม่ได้ชั่วโมงออกจากชั่วโมงนึงต้องเป็นชั่วโมงกว่าถึงชั่วโมงครึ่งเงี้ย คนอื่นมองเวลาเขาทำงานเขาไม่ทันเขาก็ต้องไปหาที่อื่น
จากคำสั่งของคสช.จะบังคับใช้มาตรการจัดระเบียบรถตู้ที่อนุสาวรีย์อย่างจริงจังในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ซึ่งผู้โดยสารยังสามารถขึ้นรถได้ที่จุดเดิมเพียงแต่เจ้าหน้าที่ต้องจัดจุดซื้อตั๋วให้เป็นระเบียบมากขึ้น รวมไปถึงรถที่รอคิวต้องไปจอดอยู่บริเวณสถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเท่านั้น สำหรับมุมมองของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ต้องสัญจรผ่านบริเวณอนุสาวรีย์อยู่เป็นประจำบอกว่ารู้สึกเห็นด้วยกับมาตรการจัดระเบียบรถตู้ในครั้งนี้และเชื่อว่าสภาพการจราจรโดยรวมจะคล่องตัวมากขึ้นหลังมีการจัดระเบียบรถตู้
ส่วนหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่เกินกว่า 50% ด้วย เพราะว่าจากการที่เพิ่มมามากๆขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ พื้นที่ผิวจราจรเนี่ย เดี๋ยวนี้เขากินเข้ามาน่ะมันครึ่งถนนนะคะ นะคะ เราก็เห็นใจรถตู้ แต่รถตู้ก็ต้องเห็นใจประชาชนที่เขาสัญจรไปมาด้วยค่ะ ยิ่งช่วงนี้กสช.มาปรับระบบทุกอย่างเนี่ย โอ้โฮ ดีใจมากเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยังคงเป็นจุดศูนย์กลางในการเดินทางสำหรับคนทั่วไปเพราะเป็นจุดที่มีการเชื่อมต่อกับรถโดยสารสาธารณะประเภทอื่นแต่คงต้องจัดระบบในการบริการของรถตู้ให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้กระทบต่อการจราจรโดยรอบ ณัฐกรทองประหยัดถ่ายภาพณัฐพงษ์รอดกันภัยข่าว5หน้า1รายงาน